สวัสดีค่ะ ตอนนี้ชนะ family นะคะ วันนี้เราก็จะมุมกล้องที่แปลกใหม่นิดนึงนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากิน
กินอะไร
ผักอบกรอบค่ะทุกคนนี่ที่มันกำลังฮิตเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีกี่ชิ้นกี่อย่างนะคะ ดูแล้วหน้าตาน่ากินมาก วันนี้เราก็ไปซื้อมาเพื่อที่จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูกันเลย แล้วก็แกะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเท
ถุงสวยนะ
ใช่ถุงสวยมากเลยอะเทหมดเลยปะ หมดเลยค่ะ นี่มาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เห็นปะ
เห็นค่ะเห็นดีมาก ทุกคนคือมันน่ากินมากอะ โหถ้าเทหมดก็โอ้โหโอ้โหเห็นค่ะเห็นเฮ้ย
เห็นไหม
นั่นนั่นนั่น
มีอะไรมั่ง
หกแล้วหนึ่ง โอ้โห
มีอะไรมั่ง
สูงมากทุกคนเห็นไหมเนี่ยให้ดูค่ะ ให้ดูค่ะนี่ ก็คือเยอะมากค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมนั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะมาเริ่มจากชิ้นแรกก็คือไม่เคยกินมาก่อนเลยนะอยากกินอันเนี้ยเนี่ยอยากลองชิมอันเนี้ย ขอชิมก่อนนะคะนี่เป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ยมันเผ็ด
มันคืออะไรเขาเรียกว่าผักอะไรคะอธิบายหน่อย มันคือผักอะไรในชีวิตจริงอะ
มันคือ อะไรนะ
ผักอะไรอันเนี้ยนะ กระเจี๊ยบบ่อสีเขียว
เดี๋ยวมาชิมกัน
ไม่ใช่เราจะมาชิมกันเลยค่ะดูนะว่ากรอบไหมนะ
ฟันหักปะนะ
นั่นดูดิ
หึ
กรอบมากอร่อย
กรอบ
โชว์ที่มีอะไรบ้าง
ไม่แข็ง
ไม่แข็งไม่แข็งฟันไม่ถึงกับหักนะคะแต่ว่าอร่อยกรอบจริง
ไม่ชอบ
ชิม
อืม
เอามือลองไหม
ดูกัน
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันต่อเลยนะคะเมื่อกี้เรากินอันนี้ไปแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะคะแม่
จริงๆก็เดี๋ยวกระเจี๊ยบนะ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเหรอกระเจี๊ยบสีเขียวเหรอให้ทุกคนเมนนะเพราะพี่แป้งก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
แล้วมี
ต่อไปพี่แป้งใช่ต่อพี่แป้งจะกิน กล้วยค่ะเดี๋ยวชิมให้ดู
แล้วป้าชิมอะไรคะ
ชิมเลย เดี๋ยวแป๊บนึงขอกินก่อน
อืม กรุบกรับ
อันเนี้ยกลิ่นกล้วยตีขึ้นจมูกหอมมากให้ชิมให้ชิม ให้ชิม คือใช่ไหมอันนี้อร่อยนะอันนี้กลิ่นกล้วยหอมมาก ต่อไปจะมาชิมมันด้วยกันมาสองคนหยิบมาคนละอันเร็ว เราจะมากินพร้อมกันนะคะอันนี้เป็นมันใช่ไหมถูกแล้วมาหนึ่งสองเริ่ม
อืม
หนูชอบอันนี้
นี่มันอร่อย
อันนี้อร่อยมาก ก่อน
หลัก
ขอนับก่อนว่ามีกี่ชนิดนะอันนี้คืออะไรคะแม่ อ๋ออันนี้ขนุนหนึ่งอันนี้ก็อะไรนะช่างมัน
สา
สอง อันนี้สาม สี่
เดี๋ยว
เอาใหม่ อันนี้คือมันม่วง1ค่ะ 2ถั่ว เอ้ย กล้วย 3ก็คืออันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเห็ดค่ะ นี่เห็ดนะคะ แล้วก็4ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ พุทรา 5ก็คือเฟรนช์ฟราย 6ก็คือมันนะคะ 7ก็คืออะไรนะ แตงกวา เห็นแบบ7ก็คือแตงกวา 8ก็คือเผือกค่ะทุกคน แล้วก็อะไรอะ แครอทไปยัง แครอท เฮ้ย เห็นอันนี้ เห็นอันนี้ อันนี้คืออะไร บีท อันนี้บีทรูทปะหรืออะไร 8นะคะ ก็คือบีทรูทเลย แล้วก็9มีอีกไหมอะ
อันนี้คือแครอท เอ้ยนี่ไงแครอท
อ๋อ นี่แครอทเต็มตัว
แป้งจะชาร์จกินไปแล้ว
นี่แครอทเต็มตัวค่ะทุกคน นั้นเดี๋ยวเราจะ
เขียวๆนี่คืออะไร
ฮะ
อ๋อ
อันนี้
คือ
อะไร อันเนี้ย อ๋อใช่เหรอ มันทำไมแตงกวาใหญ่จังอะ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาชิม เมื่อกี้ชิมอะไรไปแล้วมั่ง อยาก อันนี้คือที่อยากกินคือขนุน อยากกินมาก อยากลองชิม ใช่ ลืม
แป้งมาใหม่เมื่อกี้
อ่ะ กินไม่เป็นไรช่างมันค่ะ อร่อย
อืม
อันเนี้ย
เฮ้ย
อร่อย
กินขนุนมาเลย
เดี๋ยวจะชิมให้หมดนะ แล้วก็ให้ดูว่าอันไหนอะที่แบบพี่แป้งกับป๊าชอบที่สุดค่ะ มา ต่อไปกินอะไรต่อคะ บีทรูท อันนี้หนูไม่กล้าชิมให้ป๊าชิมก่อนนะ เพราะว่าหนูเป็นคนไม่กินผักอันนี้ อร่อยไหม เอาจริงๆ ตามความจริงเลย ถ้าอร่อยคือหนูจะกินด้วยไง อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยมาก
หน้าตาไม่น่าเชื่อถือเลย เอาจริงๆแล้วอยากโกหกหนูจะได้ชิม อร่อยไหม โอเค เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ
มันอร่อย เอาแม่ชิม
คือแม่เป็นคนชอบกินบีทรูทมาก แต่พี่แป้งไม่ชอบ
เห็นไหมอร่อยอร่อย
แป้งไม่ชอบกินอ่ะ ต่อไปนะคะจะมากินเผือกค่ะทุกคน เผือกไหม เผือก
อย่าเผือก
เผือกไหมคะ
อย่าเผือก
เผือกไหมคะ โอเค
ฟันหลุด
ไม่หลุด ไม่หลุด ส่วนตัวไม่ชอบกินเผือกเท่าไหร่นะ ปกติอะไม่ชอบกินเผือกธรรมดาแต่อันเนี้ย อร่อย อร่อยกว่าธรรมดานะ อร่อยนะเนี่ย มีความเป็นเผือกอยู่แต่ว่าโอเคอยู่ ต่อไปแป้งจะมาชิมพุทรานะพี่แป้งยังไม่ได้กินเลยนะคะ มา ชิมคือจริงๆอ่ะ อร่อยทุกอย่างเลยนะ มาชิมค่ะ ฟังแกกแล้ว
เรียบร้อย
มันจะแบบว่า หวานหวานอะ หวานอย่างเดียวเลยค่ะพุทราจะหวาน จะมาชิม ให้ป้าชิมก่อน แซ่บปะ
ครับ
ต่อไปนะคะ
พุทราอร่อยนะ
อร่อยอันนี้เรากินไปยัง ต่อไปนะคะ
กินไปแล้ว
ยังไม่ใช่หรอต่อไปนะคะเราจะมากินมันม่วงนี่ให้ดูให้กัน น่ากินไหมคะทุกคน จะดูว่ามันจะกรอบจริงอย่างที่สมคำร่ำลือหรือเปล่านะคะมาชิมค่ะ มาชิมได้ยัง
ไปช้า
อย่าเวอร์มันไม่ได้แข็งเลย เวอร์มาก
แข็ง
ไม่แข็ง
ๆไม่คิดว่า
ไม่แข็งไม่แข็ง ไม่แข็งเลย
ก็
ใช่กรอบอร่อยดีมาก ใช่มีความหอมมันมากต่อไปนะคะเราจะมาชิมเห็ดกันนะคะเห็ดก็คือ จะมีไม่กี่ชิ้นเนาะ ก็จะหาอีกอ๋อนี่มี 2-3 ชิ้น ให้ป้ากินนะคะนี่อ่ะป้ากิน มากินพร้อมกันค่ะ1 2 3จะรู้ว่าอร่อยไหมนะ
เผ็ด
เห็ดหอม เห็ดจิ๋ว
พร้อมกัน
ไม่ค่อยไม่ได้กรอบมากนะข้างในก็แบบ คือข้างนอกอะกรอบจริงๆแต่ข้างในแบบตรงข้างในแบบลึกๆของสุดๆอะจะมีความนิ่มๆอยู่นิดนึง มีความหอมเห็ดคือทุกชนิดในเนี้ยมีกลิ่นหอมหมดเลยค่ะทุกคนแล้วก็แบบ มันหวานทุกชิ้นเลยแต่ว่าแล้ว ใช่เป็นหวานของรสของมันเองแบบไม่ใช่หวานปรุงแต่งนะ
เผ็ดเหมือนอันนี้เลย
อะไร
ไอ้หนังหมูกรอบอ่ะ
เหมือนหนังหมูก็ โอ้เหมือน ต่อไปหนูจะให้ป้าเลือกนะคะนี่ทั้งหมดนี้ ชิมแล้ว ยังไม่ชิมแตงกวาค่ะลืม <laughs> มาค่ะชิมคนละอัน กินก่อนนะ
คนละครึ่ง เผื่อมีใครสนใจกิน
ฟันแตก <laughs> อร่อยนะอร่อยจริงๆ ใช่อันนี้พุทราเยอะมากนะ อันเนี้ยมีความเป็นแตงกวาสูงมาก
อร่อย
ใช่
อร่อยดิ
มีความเป็นแตงกวาสูงมากค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะมาถามว่าป๊านะคะชอบอะไรบ้างแล้วพี่แป้งชอบอะไรบ้างเลือกมาคนละ2 หรือ 3ดีเอาแม่ด้วย2 อย่างนะคะมาเริ่ม จากป๊าก่อนค่ะชอบอะไรบ้างคะ2
อันดับหนึ่ง พุทรา
โอเคอันดับ2ค่ะอันดับ2
อันดับสองแตงกวา
แตงกวา
เนี่ย
แต่หนูว่าจะเป็นแนวตรงข้ามกับป๊าเลยแตงกวากับพวกนี้หนูไม่ค่อยชอบเดี๋ยวหนูจะขอชิมใหม่นะเพื่อที่จะ มีความรับรู้รส
กล้วยเหรอ
ของพี่แป้งนะคะอันดับหนึ่งคืออะไรมั้ยให้ทุกคนทายอันดับหนึ่งของพี่แป้งเลยก็คือ
ชิมนะ
จะได้ปะ
นี่ค่ะมันฝรั่งอร่อยมากอร่อยจริงๆคือเนี่ยพี่แป้งชอบมากอันดับหนึ่งเลยนะ อะไรมันฝรั่งเหรอ และอันดับสองนะกำลังสูสีระหว่างกล้วยกับขนุนแต่พี่แป้งให้
เปลี่ยนได้ปะ
ขนุนค่ะเอาเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
อันดับสองเปลี่ยนเป็นกล้วย
โอ้ยทำไม อันดับหนึ่งของพี่แป้งนะคะคือมันฝรั่งนี่เลยและอันดับสองนะคะก็คือ ขนุนค่ะ พี่แป้งชอบอะไรที่มันหวานๆนะพวกแบบเนี่ยอย่างเงี้ยพวกแตงกวาแครอทอย่างเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่
อันดับหนึ่งอะไรนะ อันดับหนึ่งคืออะไรนะ
คือชอบหมด
เมื่อกี้อันดับหนึ่ง
ของหนูเหรอ
คืออะไร อืม
คืออันนี้มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
คือมันไม่แข็งนะมันกรอบ
อร่อยเหรอ
พี่ว่า มันอร่อยอ่ะ
อืมกิน
มันกินเพลินอ่ะแต่อันอื่นมันแบบมีความแบบผักเยอะเกินไปพี่แป้งไม่ค่อยชอบกินผักพวกนี้เท่าไหร่พวกแตงกวาอย่างเงี้ยพี่แป้งไม่ได้ชอบอ่ะแล้วมันแบบแปรรูปแบบแตงกวาแล้วแบบหวานนะสำหรับพี่แป้งมันจะแบบมีเลี่ยนๆนิดนึงใช่ไหม
นี่คืออะไร
อ่ะแล้วแม่อันดับหนึ่งคืออะไรคะ ของแม่
แม่ชอบพุทราจีน
หนึ่งคือพุทราจีนอันดับสอง
มันสีเหลืองมันม่วง
มันอันนี้สีเหลืองนะคะ
แล้วก็เฟรนช์ฟรายชอบหมดเลย
<laughs> ชอบหมดเลย ให้เลือกสองอย่าง
จริงๆมันก็อร่อยหมดอะ
จริงๆมันก็อร่อยหมดเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินดีกว่าแล้วปิดคลิป
อร่อยหมดยกเว้น
มันไม่แข็งอ่ะ
ใช่ทุกอย่างของพี่แป้งและสิ่งที่แป้งไม่ชอบที่สุดในนี้นะคะก็คือ
อย่าพูด
บีทรูทแต่บางทุกคนอาจจะชอบก็ได้แต่พี่แป้งไม่ชอบกินอยู่แล้วนะคะถึงจะสดหรือทำเป็นผักกรอบก็ไม่ชอบ
แม่ชอบ
แต่แม่ชอบมากเพราะว่าแม่บอกว่ามันกินแล้วช่วยเรื่องเลือดด้วยเลยใช่ไหมครับงั้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะบ๊ายบาย
ไปกินต่อ
กินเพลินมากทุกคนไปหาซื้อนะแล้วก็ไม่ได้แพงนะห่อหนึ่งก็ได้เยอะนะกินว้ายเนี่ยกินทั้งบ้านอ่ะยังไม่หมดเลยทุกคนคือเยอะจริงค่ะบ๊ายบายค่ะ